รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้บัญญัติให้รัฐสภาประกอบด้วย สภาผู้แทนราษฎรจำนวน 500 คน และวุฒิสภาจำนวน 200 คน แต่เพื่อให้การปฏิรูปประเทศในระยะเปลี่ยนผ่าน บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ จึงกำหนดให้มีวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลขึ้น ในระยะเวลา 5 ปีแรกจำนวน 250 คน สำหรับหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นั้นประกอบด้วย 1. งานด้านนิติบัญญัติ 2. งานด้านการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน 3. งานด้านการให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งสำคัญ และ 4. งานด้านอื่นๆตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญและกฎหมาย แต่สำหรับวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลนั้นนอกจากจะมีหน้าที่และอำนาจเช่นเดียวกับวุฒิสภาตามบทบัญญัติหลักแล้ว รัฐธรรมนูญยังได้เพิ่มหน้าที่และอำนาจโดยเฉพาะได้แก่ 1. การติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ 2. การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเพื่อดำเนินการตามหมวด 16 การปฏิรูปประเทศ 3. การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่วุฒิสภาหรือสภาผู้แทนราษฎรยับยั้งไว้ 4. การพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้วุฒิสภาจะประกอบด้วย ประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ดำเนินกิจการของสภาให้เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมของวุฒิสภา และมีคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาทำหน้าที่พิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆ และรายงานให้สภาทราบตามระยะเวลาที่สภากำหนด โดยการปฏิบัติหน้าที่ของวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภา และคณะกรรมาธิการของวุฒิสภา จะมีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนทางด้านวิชาการ และรับผิดชอบงานธุรการ เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาสามารถปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติได้อย่างเต็มความสามารถ